Been, been, been a little too nice to y'all. Now I gotta up price on y'all. Snake eyes on dice.
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆและกิจกรรมดีๆจากช่องย่าตาลีบันอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเลือกทั้งหมดด้วยนะครับเพราะทำแบบนี้แล้วเนี่ยจะได้รับการแจ้งเตือนจากช่องย่าตาลีบันทั้งหมดเลยนะครับผมอย่าลืมทำกันนะครับไม่งั้นจะพลาดกิจกรรมดีๆจากช่องย่าตาลีบัน ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยนะมันจะมี skin เข้ามาใหม่หนึ่ง skin ผมเห็นแวบๆในเพจ RoV Garena นะว่าเหมือนจะเป็น skin Omen แล้วก็น่าจะเข้าแล้วมั้งแต่ก่อนอื่นเลย skin ไทยหัวใจ carry นะครับใครที่มีอันนี้เนี่ยในบอทแรกเนี่ยส่งให้ผมหน่อยได้โปรดใครที่มีบอทสองอันนี้กับอันนี้ส่งให้ผมหน่อยนะครับในแชทส่วนตัวก็ได้ผมผมหาไม่ได้จริงๆทุกคนคือผมอยากได้ไฮยาเตะมากเลยถ้าผมไม่ได้ไฮยาเตะผมจะเสียใจมากๆเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกคนก็ช่วยเหลือผมด้วยนะขาดอันนี้กับอันนี้โอเคเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับในวันนี้เราจะมาตามมาตามล่าหาดาบที่หายสาบสูญกันเถอะเฮ้ยนี่มันชื่อบอทเดียวอะตามดาบที่หายสาบสูญตะลุยหาดาบห้าเล่มเพื่อพิชิต skin โดมินิกคอเลกโตเอ้ยคอเลกด้าเอ้ยคอเลกชั่นอ่านไม่ออก <laughs> อ่านไม่ออกมันอ่านว่าอะไรวะเอ่อ <laughs> อ่านไม่ออกช่างแม่มัน
ช่างแม่มัน ช่างแม่มัน
ช่างแม่มันโอเคทุกคนก็เอาเป็นว่าเราต้องสะสมดาบทั้งหมดห้าเล่มนะครับเพื่อรับ skin Omen skin นี้ซึ่งมันอยู่ในระดับ Miracle นะครับผมเล่นฟรีครั้งแรกด้วยนะหนึ่งวันเนี่ยจะเล่นได้หนึ่งทีนะครับกิจกรรมเริ่มแปดเมษายนจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนเลยนะครับซึ่งนานโคตรๆแล้วก็ไอกิจกรรมปืนฉีดน้ำเนี่ยผมมีหมดแหละผมก็เลยไม่ได้เล่นนะนะครับน้องๆคนไหนที่อยากลุ้นตัวก็สามารถมาลุ้นได้นะเพราะว่ามีสิทธิ์ได้สูงสุดเนี่ยห้าร้อยอันเลยนะครับโอ้ยนี่เห็นไหมโอกาส drop ปืนฉีดน้ำตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเออโอเคเดี๋ยววันนี้เรา <coughs> มาทำการลุ้น Omen กันเถอะนะครับเล่นได้ไหมเนี่ยใน แอล ดี Player เนี่ยเดี๋ยวผมดูก่อนว่ากิจกรรมมันขึ้นไหมปกติมันชอบ bug ใน แอล ดี ไงเฮ้ยเล่นได้เหรอเล่นได้นะอันนี้เล่นได้นะโอเคนะครับมันบอกว่าสะสมส่วนกุญแจ ศูนย์ทับสี่เล่นฟรีครั้งถัดไปนะครับก็ของรางวัลจะมีทั้งหมดห้าเลเวลเริ่มต้นที่เลเวลหนึ่งนะครับก็จะเป็นรูโปรไฟล์ skin สองจะเป็นเอ้ยเลเวลสองจะเป็นทาเต้นเลเวลสามจะเป็นให้เลือกระหว่างซานิสหรือว่าแกร็กอันดับสี่มันจะให้เป็นเลือกไม่ตัวก็ skin นะครับส่วนอันดับห้าเนี่ยนะครับเป็นไฮไลท์ของคลิปวิดีโอนี้เลยนั่นก็คือ skin Omen นะครับก่อนที่เราจะมาเขาเรียกว่าลุ้นเดี๋ยวเราต้องบวกทุนของเราไว้ก่อนว่าทุนของเราเท่าไหร่เวลาเราได้แล้วเราจะได้รู้ว่าเราเสียไปเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมดูให้แน่ชัดก่อนว่า skin Omen เนี่ยมันมันอยู่ระดับอะไรใน ROV เอ่อ มันอ่านว่า Miracle ใช่ไหมผมอ่านไม่ผิดใช่ไหมทุกคน Miracle นะครับนี่ skin นี้นะครับมาดูกันเอ้ยยังยังไม่เข้ามาดูเลยนะเพิ่งไม่ไม่ไม่เคยเข้ามาดูในหน้าต่างนี้เลยเอเคโคตรเท่เลยเฮ้ยดูดิโคตรเท่อะแบบถักถักเขาเรียกอะไรคอนโลป่ะเนี่ยอย่างเงี้ยผมอย่างงี้นะครับเป็น Miracle จริงๆด้วยนะครับซึ่ง Miracle ตอนนี้ในเซิร์ฟก็มีกี่ตัวมาดูกันนะนับแบบรวดเร็วแบบ fast แปดเลยหนึ่งโอเมนสองจะเป็นเทวนาดนะครับสามจะเป็นทูเลนสี่จะเป็นเอลซูซึ่ง Miracle มันก็คนละแบบกันอีกอะทุกคนสังเกตสัญลักษณ์ดิอันบนกับอันล่างมันไม่เหมือนกันอีกนะคือผมก็งงสี่แล้วนะสี่แล้วแต่เรานับเป็น Miracle ไปแล้วกันน่าจะ Miracle เนาะห้าจะเป็นบัตเตอร์ฟลายหกจะเป็นลูบูเจ็ดเซลฟิตแปดยอนเก้าไวโอเลตสิบเรียวมะสิบเอ็ดเรดเขียวสิบสองนาตายาซึ่ง skin นาตายา skin นี้สวยมากเท่าไหร่วะเมื่อกี้ผมนับเท่าไหร่ขึ้นฟอนต์ปักผมลืมกันว่าผมนับไปเท่าไหร่นะแต่ไม่ว่าจะ skin เท่าไหร่นะครับคลิปนี้ก็ไม่ใช่ประเด็นเพราะว่าคลิปนี้จริงๆแล้วมันเป็นคลิปสุ่มดังนั้นเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคนจะได้ดูเป็นแนวทางด้วยว่าถ้าหากว่าทุกคนจะมาสุ่มในกิจกรรมนี้เนี่ยมันจะต้องใช้คูปองโดยประมาณเท่าไหร่นะครับโอเค <coughs> มันให้ทำอะไรเนี่ยเลือกกล่องเหรอโอเคนะครับมันให้เลือกกล่องมีกล่องทั้งหมดสองสีเลยครับสีเหลืองสีหนึ่งสีแดงสองสีนะครับอ่าครั้งแรกเล่นฟรีมาครั้งแรกกดเหลืองไปละกันครั้งแรกเราเปิดมาปั๊บก็ได้เป็นดะก็นึกว่าดาบนะครับเป็นเพชรเพชรแดงยี่สิบห้านะครับต่อมาฮะครั้งต่อไปสิบคูปองครับ คุณได้รับอ่ากล่องกล่องมันไม่รีใช่ไหมเนี่ยคือนึกว่าแบบอ๋อโอเคได้ได้ดาบดาบมาแล้วหนึ่งอันนะครับแล้วทำไมกล่องมันเพิ่มเป็นสี่อันแล้วเนี่ยเมื่อกี้นะครับกล่องไหนที่เราเคยเปิดไปแล้วกล่องนั้นจะไม่รีสลับกันเหมือนบางกิจกรรมนะบางกิจกรรมเวลาเราเปิดกล่องนั้นไปแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะครับมันจะแบบว่าพอเปิดเสร็จปั๊บมันก็สลับกล่องเปิดเสร็จปั๊บสลับกล่องแต่เนี่ยเปิดแบบเปิดเสร็จปั๊บตัดทิ้งตัดทิ้งจนเหลือกล่องสุดท้ายเลยนะครับก็ทำให้โอกาสการได้เนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าจะเสียคูปองเยอะหรือน้อยนั่นนะอยู่ที่ดวงอีกทีโอเคครับไปต่อกันเลยครับเปิดครั้งต่อไปใช้สิบห้าคูปองเปิดไปที่กล่องแดงอู้ดาบก็วะมันชอบทำให้ผมตกใจนึกว่าดาบไงคือดาบมันเด้งออกมาเว้ยงั้นผมจะล่อแดงไปก่อนแล้วกันนะครับผมว่าถ้าเราเปิดสีเดิมโอกาสการที่เราจะได้ดาบมันจะค่อนข้างสูงนี่ไงสีเหลืองซ้ายกับขวาถ้าเราทายถูกเราจะประหยัดคูปองไปอีกนิดหนึ่งซ้ายละกันโอเคได้เป็นดาบนะครับถ้าหากว่ากล่องเพิ่มขึ้นมาหนึ่งเนี่ยแสดงว่าเราได้ดาบแล้วนะครับเล่มที่สองมาแล้วนะครับสังเกตเมื่อกี้เรามีสี่ตอนนี้เรามีห้ากล่องนะครับถ้าหากว่าเราทายถูกว่าดาบอยู่กล่องไหนก็จะเพิ่มเป็นหก เจ็ด แปดไปเรื่อยๆโอกาสการได้ก็จะเยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับโอเคแต่ว่าราคาของการเปิดเนี่ยก็จะ drop ลงมานะไม่ได้ทวีคูณไปเหมือนร้านค้าพเนจรนะครับที่ยิ่งเปิดเยอะมันจะยิ่งบวกบวกบวกพอเราได้ดาบเล่มใหม่ปั๊บเนี่ยคูปองก็จะกลับมาสู่สภาพเดิมอยู่ที่สิบห้านะครับซึ่งมันเสียคูปองไม่เยอะนะครับแต่ถ้าสมมติว่า จี เอ็ม เขาจะเล่นเราอีกวิธีหนึ่งคือคูปองจะทวีคูณไปเรื่อยๆเลยเนี่ยผมบอกเลยว่าเจ็บหนักเป็นหมื่นคูปองแน่นอนนะครับแต่ในกิจกรรมนี้พอเราได้ปั๊บแล้วมันก็จะรีโอเคครับเดี๋ยวผมว่าสีเหลืองสัดส่วนน้อยผมว่าดาบอยู่ในสีเหลืองนะครับผมจะใช้การวิเคราะห์อันชาญฉลาดของผมในการดูโอเคไม่ได้ครับถ้าได้กล่องมันต้องเพิ่มเป็นหกซ้ายขวาหรือล่างดีท่านผู้ชมล่างอยู่โดดๆผมคิดว่ามันต้องเป็นกล่องล่างแน่นอน ปักเรียบร้อยเลยครับโอเคดอกนี้เราได้เล่นฟรีตอนนี้โอกาสการได้ดาบของเราอยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่ที่ว่าซ้ายหรือขวาขวาร้ายซ้ายดีงั้นไปขวาดีกว่าเรียบร้อยไปดีซ้ายดีๆไม่ชอบเรียบร้อยครับได้ดาบเล่มที่สามแล้วก่อนอื่นเดี๋ยวผมต้องรับของด้านขวาก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวของมันเต็มจดหมายแล้วมันจะรับไม่ได้นะครับผมไม่แน่ใจว่าของมันจะเข้ากล่องจดหมายหรือว่าจะเข้าไปในกระเป๋าเลยใครที่เป็น main Omen บอกว่ากิจกรรมนี้ไม่ควรพลาดนะเพราะว่ามันสวยมากเลยแต่ว่าเดี๋ยวต้องมาดูก่อนว่าเวลาผมสุ่มไปแล้วเนี่ยใช้คูปองโดยประมาณเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนนี้แทบที่จะแบบแทบที่จะแบบผมเปิดครบทุกอันละมันก็เลยจะรู้ในเรื่องของ rate rate ว่าถ้าหากว่าเกิดไม่ใช่ถ้าหากว่าเราต้องเปิดทุกกล่องจริงๆเนี่ยจะเสียเท่าไหร่โอเคฮะได้ skin เต้นมานี่กรอบโปรไฟล์นะมาเป็นกล่องด้วยต่อโอเคครับต่อมาเป็นหกกล่องนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าครั้งนี้โกดังที่สี่หรือว่าโกดังโกดังดาบเล่มที่สี่เนี่ยสังเกตสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปคือการเปิดหีบครั้งแรกเนี่ยตอนแรกสิบห้าคูปองตอนนี้มันเพิ่มเป็นสี่สิบแล้วครับ จี เอ็ม มันเริ่มเล่นลิ้นกับผมแล้วนะทุกคน ผมก็จะเล่นลิ้นใส่มันด้วย ก็โอเคแดงผมชอบแดงผมล่อแดงก่อนไม่รู้เป็นไรหีบนี้ผมถือว่าผมขอแล้วกันนะผมขอล่อสีแดงให้หมดก่อนเรียบร้อยนะครับแดงนิ่งๆอย่างนี้ชัดเลยครั้งต่อไปร้อยยี่สิบคูปองฮะแดง ไม่ได้ครับเหลืองครับเหลืองบนเหลือหนึ่งผมล่อล่างก่อนเลยแล้วกันโอ้ยังไม่ได้อีกอะคือ บนอ๋อฮอมันจะช่างโชคร้ายอะไรเช่นนี้โอกาสหนึ่งในหกที่ผมจะได้คือมันต้องต้องดวงแย่ขนาดไหนวะได้ดาบเล่มสุดท้ายเดี๋ยวท่านผู้ชมท่านผู้ชมคิดว่ามันเล่นลิ้นกับผมปะคือมันอาจจะแบบแอบวิ่งหนีได้แบบปุ๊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 บนะครับกดรับไปแล้วกันอันนี้นะครับมาเปิดแถบล่างก่อนเลยโอ้โหไม่ได้ฮะร้อยสี่สิบครับดอกดอกบอกเลยซิดเคหินาคอสจะดวงเกลืออะไรขนาดนี้วะ อือหือ We are the champion my friend โอเคครับท่านผู้ชมก็เราได้ดาบเล่มที่ห้าแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับเอาง่ายๆคือดาบมันไม่ได้หนีไปไหนนะครับแต่ดวงผมเนี่ยจังไรเองนะก็สรุปกิจกรรมนี้เลยละกันว่าผมใช้คูปองไปเท่าไหร่นะครับเป็นแนวทางของคนที่อยากสุ่มก็สตาร์ทหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็เหลือหนึ่งห้าห้าหกหกเราใช้คูปองไปทั้งเส้นปัก บ้า สามหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับเอากดผิดกดบวก <laughs> ทำไมใช้เยอะอย่างวะก็งงอยู่นะหนึ่งหกเจ็ด หนึ่งหกเจ็ด หนึ่งหกเจ็ด หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหกเจ็ด หนึ่งหนึ่งลบหนึ่งห้าห้าหกหกทำทระรำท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 ำกิจกรรมนี้เราใช้คูปองไปเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า คูปองนะครับผมผมผมใช้น้อยกว่าคาเฟนี่ลิมิเต็ดคลิปก่อนหน้าอีกนะครับ สองพันเจ็ดร้อย โง่เกินโอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ โอเมนมาครอบครองแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับใครที่อยากสุ่มกิจกรรมนี้ผมบอกเลยว่าไม่ไกลเกินเกินเอื้อมถ้าอยากได้แบบชัวร์ๆผมคิดว่าต้องเตรียมคูปองไว้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คูปองนะอันนี้ชัวร์เลยนะแต่ถ้าดวงดีคูปองก็อาจจะเหลืออีกนะครับซึ่งถามว่าเติมเติมเซเว่นปิดพี่ซื้อบัตร Garena มาเติมได้ไงครับเว็บ SHIBASTORE มีขายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงละครับน้องๆอืมก็เดี๋ยวผม มารับอันนี้ก่อนละกันรับ skin Omen ก่อนเฮ้ไม่ Omen Miracle ครับกดรับไปเลยละกันอ่าเรียบร้อยครับท่านผู้ชมคลิปนี้รู้สึกดีมากเลยเพราะว่าบัตรคูปองน้อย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 กว่าที่คิดเยอะนะครับกิจกรรมแบบนี้ปกตินะผมพูดตามตรงมันจะต้องกินคูปองทุกคนอย่างมหาศาลมากๆแต่ครั้งนี้ไม่รู้ว่า จี เอ็ม เป็นเมนหรือว่าติ๊งตองนะมันไม่ top อะก็ดีแล้วที่มันไม่ top นะครับดีต่อผู้บริโภคอย่างเราๆแล้วนะครับอะไรที่ลดกันได้ก็ลดกันหน่อยเถอะช่วงเศรษฐกิจไม่ดีอย่างนี้ไม่รู้จะเอาเงินจากไหนมาเติมเกมนักหนานะครับก็โอเคอะ จี เอ็ม แจก skin เยอะเลยนะครับช่วงนี้ก่อนรับชมคลิปเนี่ยนะครับเฮ้ยเราเล่นโอเคทุกคนครับตอนนี้ก็อยู่กันในเกมแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับมาดู detail Omen ใกล้ๆอ่ะค่อนข้างชัดเจนนะเดี๋ยวเราเพิ่มเลเวลแล้วก็ปิด cooldown กันมาดูกันว่าแต่ละ skill เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ skin ใหม่ล่าสุดที่ธรรมดานะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ skill หนึ่งในการที่เราดึงศัตรูเข้าหาตัวเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะครับสองกดแล้วใส่เกราะวิ่งนะครับนี่ค่อนข้างสวยเลยนะ skill ใส่เกราะ ulti นะครับ ulti เราต้องใช้โดนศัตรูนะถึงจะเห็นเอฟเฟกต์มันจริงๆนะครับดังนั้นเดี๋ยวเราลองมาใช้กับ Omen ดูเอฟาธรรมดาไปก่อนเลยครับชาเข้ามาก่อน skill หนึ่งตีเร็วมีรูปตาขึ้นด้วยนะเดี๋ยวศัตรูมันแอบว่ะเดี๋ยวเรามาดูตอนท่า warp ก่อนท่า warp มีนะฮะไม่โคตรเท่เลยดูดิ นี่ เฮ้ยมือมันจับแล้วก็บึ๊บหุยน่ากลัวสัตว์อะโอเคฮะเดี๋ยวลองใช้ ulti กันชอบหนียังเลยอะ ชอบหนีอุ้ยโดนมันตวัดก่อนเมื่อกี้ ไอ้บทโง่แกทำให้ฉันดูเจ้มานี่ดิมานี่ดิมานี่ดิมานี่แล้วยืนนิ่งๆโอ้นี่มันใช้กับผมเลยจับไหมทุกคนใช้กับผมเลยเนี่ยผมใช้กับมันมั่ง นี่ skill สองฟาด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 ตวัดฟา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 ดดูดิมันสู้ผมไม่ได้เลยอะ ก็เอฟเฟกต์อลังการครับผมบอกว่ามือถือมีเหล็กบ้างอะ <laughs> ก็ใครที่จะสุ่ม Omen หรือเป็น main Omen ก็ลองดูนะครับ skin นี้สวยมากๆนะครับคุ้มค่ามากดีสุดก็น่าจะเป็นท่า warp นี่แหละคือโคตรน่ากลัวเลยอะมือแม่งมาหุบดูนะอ่าทุกคนดูสิ งับจับแล้วพาลงดินฟึบโผล่ตรงนี้อุ้ยก็โอเคครับคลิปวิดีโอนี้ไม่มีอะไรมากมายแล้วนะครับผมก่อนที่จะปิดคลิปไปป้าฝาก tie-in มานะครับฝนตกนิดนึงไฟก็ดับแล้วโอ้ยจะแบบพูดปิดคลิปหน่อยก็คลิปวิดีโอนี้นะครับสุ่ม Omen นะครับก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะถ้าก่อนอื่นเลยป้าฝาก tie-in มาใครที่แบบว่า wallet เหลือๆอยากลองเล่นเกมลุ้นบัตร Garena หนึ่งพัน สามารถมาเล่นได้ในเว็บ SHIBASTORE โดยการกดตรงปุ่มสุ่มรางวัลตรงนี้นะครับจะมีเกมให้เลือกเล่นตั้งสามเกมเลยนะก็เดี๋ยวผมจะมาเล่นกิจกรรมนี้ละกันนะครับสุ่มครั้งละสิบบาทคนที่ได้เนี่ยจะแสดงอยู่ด้านล่างนี้เพียบเลยนะครับก็ง่ายๆกดหมุนไปนะครับ ถ้าเกลือก็คือเกลือถ้าได้ก็คือได้แค่นั้นแหละโอเคบัตรสามสิบแตกนะครับ ก็เงินที่ผมได้หรือว่าของที่อู้เครดิตไม่พอสามสิบบาทคลิปนี้เอาไปแค่สามสิบบาทพอแล้วกันนะครับท่านผู้ชมขอดูของรางวัลแล้วกันอ่ะโอเคนี่เป็นบัตรนะครับเอาไปเติมเลยแล้วกันนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไฟดับอีกบ๊ายบาย